ครับผมพามาดู ลูกสติงเดย์วัดแปลงตัวนี้ ลูกสติงเดย์อายุกี่เดือนครับนี่แปลง อายุสามเดือนครับกับแม่ ไทยกลางเนาะ ไทยกลางว่าแปลง ลูกสติงเดย์ครับใจลูกสวยครับ น้ำนมดีครับนี่ โบดครับกบเครื่องงามครับ ลูกสตริงเดย์ครับ สติงเดย์มีรหัสบ้างคือแปลง สติงเดย์สองศูนย์หนึ่งครับนี่ สวยงามครับพี่น้องครับ ตัวหลังนี่เป็นลูกของอย่างกับแปะ ตัวนี้เป็นลูกของปีศาจแดงครับปีศาจแดงตัวใหม่บ่ ปีศาจแดงเก่ารหัสหยัง ปีศาจแดงหนึ่งสามศูนย์ครับตัวนี้ สวยครับ หลอดละพันกว่าบาทบ่แป้ง หลอดละพันครับผม สวยครับใจลูกสวยครับตัวแม่ทั้งสอง ปล่อยบ่ <laughs> มีราคาบ่ บ่นะครับเขาเก็บไว้เห็ดเห็ดพันต่อนะครับ ตัวแม่ทั้งตัวเดี๋ยวมาเบิ่งแม่เขาครับนี่แม่เขา นี่ครับเห็นบ่ครับแม่ บัวใหญ่ปานไหนหักใจลูกงามแห้งครับ เบิ่งครับ ประมาณไทยกลางเฮานี่แหละครับแต่ว่าใจลูกได้สวยแห้งครับ สุดยอดครับ ว้ายจะดูดนมน้ำกันเลยติแฟดบ่ โอ้แม่นี่ใจดีแห้ง สวยครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากพัฒนาสายพันธุ์ก็เอาพิจารณาดูครับเด้อ สตริงเดย์เนี่ยก็สองศูนย์หนึ่ง กับปีศาจแดงครับนี่จ่ายลูกตัวเมียครับ ผสม ผสมตอนเสาขังไว้มืดมือเลยนะครับ ยาวออกนะครับแดดมันห่อน เขาว่า ผสมแล้วเอาน้ำแข็งนะครับน้ำเหาะน้ำเย็นนะครับลาดหลังแล้วก็ อยู่คอกนะครับอยู่ในที่ร่มนะครับอยู่ประมาณสัก มือหนึ่งคืนหนึ่งครับเพื่อให้ มันผสมติดง่ายแล้วก็ได้ตัวเมียนะครับเนาะผู้ใดสนใจก็ เอาไปลองทำเบิ่งนะครับเด้อ สิได้ตัวแม่คือเพิ่นนี่แหละครับ นี่ครับสติงเดย์ สวยครับ หลอดละพัน สมราคา ของเพิ่น ครับแม่บานๆพัฒนาได้งามแห้งครับแม่สี สี สีขาวเปลือกนะ แม่บ่มี แม่แดงบ่เข้มนะครับแต่ว่าใจดูได้งามแห้งครับ สวยนะครับเนาะ นะครับ เห็ดเขาเรียบร้อยครับอืมสวยครับ หนังดีแห้งครับพี่น้อง สติงเดย์นี่ถือใต้แห้งครับ ผู้ใด กำลังคิดสิหาพอพันธุ์ราคาถูก ตอบโจทย์กับแม่ไทยกลางเฮาจังซี่กะ อย่าลืมครับปีศาจแดงกับสติงเดย์ครับสวยงามครับ นี่ครับตัวที่สามประจำคอกครับลูกนี้ก็แป้ง
ที เค ศูนย์สอง
ที เค ศูนย์สองศูนย์ครับตัวผู้ครับตัวนี้
งานเลย
ไอหำไอหำ สวยงามครับก็แม่ปันบานเฮาก็งามแห้งครับนี่ นะครับ สมส่วนครับ smooth ครับว่ะ สมส่วนแห้งครับ สวยงามครับพี่น้องครับ หนังหนาขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับเนื้อหนังมาเต็มครับ ที เค ยังก็
เค
ทีเค
ตามไปเลย
ศูนย์สองศูนย์ มันซื้อหยังเต็มๆเขา
ดูตามไปเขียนอย่างนั้นจำ
อ๋อสวยงามครับพี่น้องครับผู้ใด ต้องการพัฒนาสายพันธุ์ครับแม่บานๆเฮาก็ นี่ครับหลอดละพันบาทคือกัน
นาทีประมาณนั้น
หลอดละพันบาทนี่แหละครับ สวยงามครับตัวนี้ นะครับเนาะ มีสามพอนะครับมีปีศาจแดงสติงเดย์แล้วก็ ที เค ครับ ผู้ใดสนใจในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับสามพอนี่ก็เบิ่งผลงานครับก็แม่บานๆขนาดแม่บานๆยังใจลูกงามป้านนี่เนาะ ถือว่าสุดยอดนะครับ พอพันธุ์เพิ่นนะครับ พอแมนว่าย่องนะครับของดีราคาถูก จับต้องได้นะครับเนาะ นี่ทรงลูกได้งามครับ เจ้าของเพิ่นก็จะขายอยู่ดอกครับ นี่เจ้าของไอ้หนุ่มรูปหล่อนี่แหละ จะขายอยู่ หากว่าท่านขายดอกตอนนี้เนาะ ลูกสติงเด้งามแห้ง เห็ดเขาเรียบร้อย นะครับเห็ดเขานะครับเห็ดเขาวังสามเดือนนี่มาแปลก แต่เห็ดเขาได้อาทิตย์หนึ่งยังนี่
แต่อาทิตย์กว่า
เอายาใส่ยังนี่นอนบ่ เรียบร้อยโอ้งามแห้งครับสีเข้ม แดงเม็ดมะขามนะครับติดบูด ดำเครื่องดำหมดครับโอ้งามครับแม่นี่ หนังดีครับหนังหนา หนังหนาขาใหญ่ของเพิ่นครับ ลูกสติงเด้ครับ ลูกปีศาจแดงนะครับ แม่พันธุ์ก็ประมาณนี้แหละครับแม่เพิ่นครับ ใจลูกแดงดีครับครับ ปีศาจแดงว่าต้องห่วง แม่ขาวๆนี่แดงหมด สมซื่อคุ้มอยู่แล้วครับปีศาจแดง แต่ว่าสติงเด้นี่ก็งาม ถือว่าเป็นนางเอกในมือนี้ครับ ขอบคุณที่เขามาชมครับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามี ตัวใดงามๆสวยๆแถวบ้านที่ถ่ายให้เบิ่งครับแล้วก็เอาไปเลือกใช้ น้ำเชื่อนะครับให้มันเข้ากับแม่พันธุ์เฮานะครับเนาะ ขอบคุณที่เขามารับชมครับสวัสดีครับ